สวัสดีค่ะ เด็กๆน้อยลงมาสำรวจข้างล่างแล้วนะคะ ครบรอบสองเดือน แม่ก็เลยให้ลงมาสำรวจข้างล่างค่ะ เด็กน้อยครบสองเดือนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ วันที่สิบห้าค่ะ น้องเกิดสิบห้าพฤศจิกาค่ะ ครบสองเดือนแล้วก็อยากจะออกสำรวจท่องโลกเลยนะลูกนะ ดูแต่ละคนนะคะ เมื่อกี้ทองแท่งเขา ลงมาไม่ได้เขาร้องอยู่ตัวเดียวอยู่ข้างบนค่ะ แม่เลยต้องไปรีบอุ้มลงมา แม่กำไลทองก็วิ่งมาเรียกแม่ คู่นี้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่สนอะไรขอสำรวจก่อนแม่ แม่พวกหนูขอสำรวจก่อน พวกหนูยังไม่เคยเห็น ไหนแม่มีของเล่นนะลูก ไหนไม่มีของเล่นกุ้งกิ้งให้พวกหนูเล่นนะ นี่ไงโอ้ตัววิ่งวิ่งวิ่งใหญ่เลยค่ะ ยังไม่เคย ยังไม่เคยชิน มาลูกมา ไม่มีอะไรลูก มาเร็วมาเร็วมาเล่นนี่เร็ว นี่ค่ะ ยังยังยังตกใจ ทองแท้ก็ตกใจค่ะ อ๋อ งั้นไม่เอา งั้นไม่เอาอันนี้ลูก เอาอันนี้ดีกว่า พี่ทองเอกพาน้องเล่นสิลูก อืม พี่ทองเอกพาน้องเล่นนะลูกนะ ดูค่ะ อันนี้คือความแปลกใหม่ของเด็กๆค่ะ ที่เด็กๆได้เห็น ส่วนเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เด็กๆยังไม่ชินค่ะ เพราะว่า ตอนที่เขาอยู่ข้างบน เมื่อตอน บ่ายข้างบ้านเขาเจาะสว่าน เสียงดัง พอได้ยินเสียงปุ๊บ เด็กรีบวิ่งเข้าใต้โต๊ะเลยค่ะ เขายังไม่คุ้นชินกับเสียงดัง มาสนใจมองใหญ่เลยค่ะ ว่า ว่าอันนี้คืออะไร ดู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  ดูทองมีถอยหลังจุดๆเลยค่ะ อันนี้คือความแปลกใหม่ของเด็กๆนะ พี่ทองเอกพาน้องเล่นสิลูก เร็วน้องอยากรู้ว่านี่คืออะไร น้องอยากรู้ว่านี่คืออะไร ฮะ อันนี้มันคืออะไรเหรอแม่ พวกหนูอยากรู้จังเลย หนูยังไม่เคยเห็นเลยแม่ ใช่ไหมลูก อันนี้ริบบิ้นนะลูกนะ ริบบิ้นหนูเล่นได้ลูก อืม ให้น้องเล่นลูก พี่ทองเอกให้น้องเล่นนะลูกนะ แม่ยังไม่เอาห้าทองเข้ามาค่ะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะยิ่งปั่นป่วนเพราะว่าแม่กำไรทองคงไม่ยอมแน่ๆก็เลย ลองให้เด็กๆมาเรียนรู้ตรงนี้ดูก่อนค่ะ ก็ให้เป็นพี่ทองเอกเป็นพี่เลี้ยงนะคะ พี่ทองเอกเป็นพี่เลี้ยงให้น้องนะลูก พาน้องเล่นนะ อยากเล่นกันค่ะ อ่าดูดูดูน้องเล่นสอนน้องเล่นเร็ว มาลูกมาท้องแท่งมา ท้องแท่งกลัววิ่งไปทางโน้นแม่ก็เลยต้องไปคอยดูแลท้องแท่งค่ะแม่กำไรทอง ความที่เขาห่วงลูกนะ ลูกร้อง ข้างล่างก็จะคอยไหนจะคอยห่วงดูลูกข้างล่างที่ที่ลงมาข้างล่าง และไหนทองแท่งร้องอยู่ข้างบนคอยห่วงทองแท่งอยู่ข้างบนค่ะแม่กำไรทองเมื่อกี้ แล้วเขาก็จะมาเรียกแม่กิ่งให้ไปดูลูกเขา ความรักของแม่มันช่างมากมายเหลือเกินนะกำไรทองนะ เริ่มเริ่มเริ่มรู้มาลูกมามาเล่นริบบิ้นมาเร็ว ไหน ปล่อยสิลูกไม่ปล่อยแล้วแม่จะทำไอ้นี่ได้ไง ปล่อยเร็ว ปล่อยเร็วปล่อยเร็ว พวกหนูครบสองเดือนแล้วนะครับ พวกหนูครบสองเดือนวันที่สิบห้าครับ เดี๋ยวตกนะลูกลงมาลงมาเดี๋ยวตกเร็ว วันนี้ขอเดินสำรวจ ของแท่งของแม่ เดินตุปะตุปะไปหาพี่ทองเอกปะ ปะ เดินตุปะตุปะไป เอกลักษณ์ในการเดินของเขานะคะเด็กน้อยคนนี้ เดินเหมือนขาไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ดูสิ ดูสิดูกลุ่มนี้สิ เริ่มจะสนุกแล้วค่ะ ทองแท้ของเราเริ่มจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเริ่มสนุกแล้ว ไม่ยอมปล่อยเลย สนุกใช่ไหมลูกอืม ครั้งแรกที่ผมได้เล่นครับแม่ แต่ที่เสียงดังกุ้งกิ้งเด็กๆยังเล่นไม่ได้ค่ะยังตื่นตกใจกันยังกลัวกันอยู่ เด็กๆยังตื่นกับเสียงดังอยู่ค่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แต่เล็บบินนี่เขาจะเล่นกันได้ มาลูกมา ทองมาด ทองมาดเดินมาดูหน่อยหนึ่งค่ะแล้วก็วิ่งหนีไป ยังไม่ชิน ให้ให้ทองมีเล่นด้วยสิลูกให้ทองมีเล่นด้วยเออให้ทองมีเล่นด้วยนะ ไหน ไหนทองมีเล่นด้วย ทองแท้น่ารักมากมายเลยลูก หืม โอ้ ไหนมาทองมาดมา ทองมาดมาเล่นมาลูกมา เร็ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง